โอเคครับสวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน WarZ Server Zero นะครับ ก็สำหรับ Server Zero นี้นะครับ ก็คือเป็นแนวไม่ถึกมากนะ แล้วก็ปืนรัวนะ ก็เดี๋ยวรอดูในคลิปแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ประมาณนี้เนาะสำหรับโปรโมชั่นนะครับ จะเริ่มต้นที่เซตห้าสิบนั่นเองนะครับนะยาวๆถึงโปรโมชั่นสามร้อยเลย มีเอาง่ายๆคือมีห้าสิบ ห้าร้อย แล้วก็เซตพันนะครับทุกคน ก็คือผมไม่เข้าใจคือมันตบผมแล้วเว้ยทุกคน แต่ว่ามันแล้วก็มันไม่มาเล่น คืองงมากนะครับ ก็สำหรับเซตห้าร้อยจะเป็นธีมกัญชานั่นเองนะครับ แล้วก็เซตพันเนี่ยก็ตามภาพเลย ผมไม่รู้ว่ามันคือ ธีมไหนนะ ก็คือมีหน้ากากมีเขาอะไรประมาณนี้นะครับ ตัวละครเนี่ยจะเริ่มต้นที่ตัวห้าร้อยนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ทุกคน แล้วก็สำหรับวันนี้จะเป็นโปรโมชั่นเสริมนะครับ โปรโมชั่นเสริม หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ อ่า จะได้เป็นเซตนี้นะครับ อืม ครบเซตเลยนะครับ สามพัน ก็หน้าตาคล้ายๆกันนะครับ แล้วก็สำหรับ อ่า พันห้าร้อย นี้นะครับ จะได้ใช้ MacBook แยกนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ หนึ่งพัน บาทจะได้เป็น template ชื่อนะครับ สามารถเลือกได้นะ แล้วก็สำหรับวันนี้จะเป็น สามพัน นั่นเองที่ผมบอกนะครับ หน้าตามันคล้ายๆกันมากนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็เหมือนอันนั้นเป็นสีดำ อันนี้เป็นสีฟ้า สีฟ้าคือ สามพัน นั่นเอง ดูง่ายๆเลยนะครับ ก็ หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็ได้ template ชื่อนะครับ สามารถเลือกได้นะครับ เป็นกรอบชื่อนั่นเองนะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ทุกคนสำหรับโปรโมชั่น อ่า พันห้าร้อย แล้วก็ สามพัน นั่นเองนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็สำหรับวันนี้จะเป็นไอเทมฟาร์มทั้งหมดนะครับ ก็จะได้ฟาร์มระดับง่าย ระดับกลางนะครับ แล้วก็ระดับยาก ระดับยากมากนะครับ มีสองกระบอกนะ เป็นปืนกล่องสุ่มเว็บนะครับ แล้วก็ปืนสุดโหด แล้วก็ปืนที่โคตรแรงที่สุดในเซิร์ฟนะครับ ก็เป็นระดับยากมากนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ของฟาร์มระดับยากเนี่ยจะเป็นเพชรกับ จี ซี นั่นเองนะครับ ทุกคนก็อย่าลืมมาฟาร์มกันด้วยสำหรับใครที่ชอบแนวแบบฟาร์มนะครับนะ ประมาณนี้ โอเค แล้วก็สำหรับอันนี้นะครับ จะเป็น อ่ายศพลังใบนั่นเองนะครับ เอา เอาจริงๆเปรียบเทียบเลยนะ ยศพลังใบเนี่ยจะเป็นเหมือนดาวนะครับ ทุกคน ก็จะเป็น อ่า แยกเป็นสามหมวดนะ เป็นดาวเหลือง แล้วก็ดาวแดง แล้วก็ดาวเขียวนั่นเอง ก็คือใบเขียว ใบเหลือง ใบแดงนะครับ ก็สำหรับดาวเหลืองเนี่ยจะถูกที่สุดนะครับ ก็ราคาอยู่ที่ สิบเก้าบาทหนึ่งวันนะครับ แล้วก็ดาวแดงก็ สิบเก้าบาทหนึ่งวัน แล้วก็ดาวเขียวเนี่ยก็จะเป็น สามสิบเก้าบาทหนึ่งวันนะครับ ความสามารถจะเยอะกว่าปกติเนาะ ประมาณนี้นะครับ โอเค แล้วก็สำหรับนี้จะเป็นอัปเกรด วี พี นะครับ อ่า สำหรับ วี พี สิบห้า เนี่ยจะได้ฟรีนะครับ ทุกคน แล้วก็จะอัพขั้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็ตามราคาที่ขึ้นหน้าจอเลยนะครับ ก็จะมีเป็น สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นั่นเองนะครับ ประมาณนี้ความสามารถก็จะบวกเพิ่มขึ้นไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สำหรับนี้จะเป็นตัวละครเช่านะครับ ตัวละครเช่าประจำเซิร์ฟเวอร์นี้จะเป็นตัวเส้นนะ ตัวเส้นมีห้าตัวนะครับ ทุกคน ก็สามตัวแรกเนี่ยความสามแล้วแต่แล้วแต่สีนะ สี อาร์ จี บี ก็คือโหดที่สุดนั่นเองนะครับ นะ รองลงมาก็จะเป็นสีดำนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็สำหรับนี้จะเป็นแชร์กลุ่มห้ากลุ่มนะครับ ใครที่ตามมาแนะนำให้แชร์กลุ่มด้วยนะครับ จะได้ระเบิดบอสสิบลูกนะครับ แล้วก็กล่องฟาร์มนะครับ สามกล่อง อย่างละสามกล่องนะครับ มีสองอัน ก็รวมกันเป็นหกกล่องละกัน โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ทุกคนสำหรับเซิร์ฟนี้ เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันนะครับ
พี่เนหรือพี่ภูมิวะ
มาเว้ยไอ้เหี้ย
อันนี้น่าจะเป็นภูมิไม่น่าใช่เน
อีกรอบ คือเมื่อกี้เล่นเซตเล็กไป แต่ว่าแบบ
สองเอ็ก
ทำอะไรไม่ได้เลยเว้ย
เฮ้ยสอง
ไอ้เหี้ย
ผมได้เนี่ยอ๋อพี่ภูมิเหรอ
มาเริ่มเซตใหญ่เลยแล้วกันเป็นเซตห้าร้อยนะครับ
รอรอ เนเน
ไม่ไปเปลี่ยนเอาที่ตัวละครมาตัวละครนี้มันไม่ไอ้นี่นะไม่ถึกนะมันไม่มียศ
เนยังไม่มา
อ๋อ ตัวนี้มันไม่โหดหรอวะ
แม่งเลยลุมแม่งเลย
โอ้ เหี้ยอะไรเนี่ย
แอดมีมีเพชรสองพันกว่านี่แลกทีพีได้ไหม
คือเหี้ยอะไรวะมึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยเอามือผีมาตบกูคือเหี้ยอะไรวะมือผีนี่มันคือส้นตีนเลยวะ อะ ผมไม่เปลี่ยนสีมาละ
โดนวะโดนโคตรวะ
เป็นสีดำนะ อันนี้คือผมเล่นไปยาวมากนะแต่มันไม่มีคนบวกนะครับ
ไหนวิ่งมาเจมวิ่งมา เจม
มีด
เล่นเอา
วิ่งมาเพื่อน
มันฟันมืดเลย
เซตพันออกไปเล่นแต่ว่ามันไม่มีใครเล่นก็เลย
มาแล้ว
ต้องกลับมาเล่นห้าร้อย
เจมเจมเจมระวังมีตัว ไอ้เนี่ยเอาเจม
ได้กระเป๋าอะไรวะเนี่ย
สวยเพื่อนสวยเอาแล้วเจมล่วงไอ้เหี้ย
โอ้ safe zone เหรอวะข้างบน
เจมล่วงเฉย ใครไหวไปก่อนเลยข้างนอกอ่ะใครไหวอ่ะห้าร้อยข้างนอก
ไอ้พวกที่ตบกูอ่ะมันไปไหนวะ <coughs> อ๋ออุ้ยนะฮ่าได้สัตว์ ปืนอะไรไม่รู้ว่ะ แป๊บนึง อ้าวโห กูติดพิษไงประเด็นอะ โอ้โห แป๊บหนึ่งนะ ช่างแม่งแล้วกัน <coughs> มาดิ ตาย ไม่รู้เซตที่อะไรอะ
เจมส์กูแตกเพื่อน
แม่งเซิร์ฟนี้มันโหทำไมช่วงนี้ผมผมเจอแต่เซิร์ฟแบบ
โดนอะไรโดนหลังเข้าเหรอ
เออโดนแทงหลังตาย
ปอๆเลยวะ เฮ้ยอันนี้ดีกว่าบวกเยอะ
อย่ายิงผมอย่ายิงผมผมจะไปดู
เยอะจัดเลย
ไปไหน ไม่ได้ยิงนะฟันเอา
เยี่ยมเยี่ยมเลย
ดาวน์โหลดได้สองตัว
อุ้ย
ที่ห้าร้อยยังโหดเลย
ผิวจัด
ใครวะ
สองเอ็ก
โอ้ย โหดจัดอะ
ไว้โดนมีดเป็นทาไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยตัวลุงมันยังไงนี่เลย
ฟันกูฟันกูหน่อยฟันกูหน่อยฟันกูหน่อยเพื่อนหลังหลังฟันหน่อยฟันหน่อย
เอาเลย เอาเลย เอาเลย
ผมเจอแต่ตัวไก่อะเยอะ มันไม่ออกมาบวกเลยวะ
บวกกันเลย บวกกันเลย
ไอ้เหี้ยคือมันตบกูแล้วมันบิดกูอะ ชิบหาย
ไอโชสปีด
ไอ้เหี้ยตรงนั้นมันก็แบบ
ขึ้นแล้วเว้ยมันขึ้นแล้วสองตัวสองเอ็กระวังตัวน้อง
ขอบโซนอะ ครับพี่ไอ้ชิบหาย
พี่มาผมปะมีสามร้อยเต่าอีก
มึงอายุเท่าไหร่วะมึงเรียกกูน้องอะ
สองเอ็กวิ่งดีสองเอ็ก
หายละ
สองเอ็กเอาหน่อยเว้ยสองเอ็กสองเอ็กน้อง สวยสวย
เฮ้ยเจ๊โทษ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 
มาดิ ไปไหน ตายแน่มึงอะ โอ้โหเดินไอ้เหี้ย
เพื่อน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 เก็บปืนหน่อยเพื่อนเพื่อนเพื่อนเก็บปืนหน่อย
เกือบตายแล้วไอ้สัตว์เมื่อกี้นะกูบอกเลย
เอ้ยอะไรอะอะไรอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตักมาเวตับพวกมึงไอ้เหี้ยเลย
เอฟเฟกต์ไหมจัดหนักหลาย จัดหนักหลายคืออะไรวะ
กูได้หมดเลยขอตัวเขา
<laughs> จัดหนักเกิน บองบองบอง เราเล่นเซตเล็กกับเขาแล้วกัน ไม่รู้เซตอะไรนะเซตเนี้ย อ่ะ <coughs>
ถ้ายังไม่มีตีบอกเลย
โอ้โหปืนเหี้ยอะไรเนี่ย มึงเอาของดีๆมาเล่นกับกูบ้างได้ไหมไอ้เหี้ย โว้ยไปชนกันเนี่ยมาชนดิอย่าเซตเล่นเซตเดียวกันเนี่ยมา กูได้เซตมึงมาแล้วเนี่ย <coughs> โว้ยกูได้ยินจะไก่แจ้เหี้ยเอ้า
ตาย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 
โอ้ยมึงจะเหลี่ยมจะมุมอะไรกับกูขนาดนะ
เอาเอาวิ่งนี้
ไม่วัดอะกูตรงๆสักทีไอ้เหี้ย
เกอร์หรือสองเอ็กนะ
ก็คนเดียวกับบัสเกอร์สองเอ็ก
เออเอามันดิไอ้เหี้ยเพื่อนหรือสองเอกอะไรของมึงวะ ไป แม่ง แม่งมันไม่วัดกับกูตรงๆไว้กูกล้าพูดเลยมันเป็นอะไรของมันกูเล่นกับกูเล่นเซิร์ฟนี้มานานแล้วนะแต่มันไม่ได้ช็อตไงประเด็นอะ มันได้แต่ช็อตยิงไก่อะกูเล่นเซตพันมันก็ โอ้ เว้ยขาไม่ถึง แล้วกูก็ต้องดันมึงอีกเหรอเนี่ย โอ้ยโลแม่งก็ อันเล็ก ไอ้เหี้ยจะ อดซื้อของไม่ได้ อ่ะ อันนี้แล้วกัน อันไหนดีกว่าเนี่ย โอ้ยโล มา เดี๋ยวเราเนียนไปนู่นดีกว่า ให้มันดันมาดีกว่าไอ้เหี้ยคือถ้ามันไม่ดันคือมันทำยากมันทำอะไรยากไอ้เหี้ย กูก็ต้องไปอยู่แล้วสุดท้าย โอ้โหอะไรวะ ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยปืนกู
สัตว์เอ้ย พลาดว่ะไอ้เหี้ยช็อตนี้
ไม่หนุกว่ะ
<laughs> มันเล่นเซตเล็กกับพวกมันอะไม่รู้จะ
เออ
พันสองเล่น
มันจะบวกหรือเปล่า
ห้าสิบสามร้อยก็เล่นได้ปะ
แค่นั้นแหละ
เออน่าเบื่อ
<coughs> ให้พวกแม่งมาบวกเหอะ ไอ้เหี้ยไม่ใช่ว่าแบบ
กูเล่นได้เก่าก่อนนะเพื่อน
หาแต่มุมจะยิงกูไอ้เหี้ย
เพื่อนโล
มึงชนเดี๋ยววัดดิชนไปเลย
กูจะเล่นเลย เบื่อไอ้เหี้ย
คลิปกูเน่าแน่คลิปเนี้ยกูบอกเลย
ตั้งแต่มือถือนะผู้ชายเขาเล่นห้า
ไอ้เหี้ย
เออ
ร้อยแม่งแล้วเปลี่ยนเป็นพันเลยที่
เดี๋ยวกูจะหมดความอดทนอ่ะมึงเข้าใจปะ
เออ เบื่อ แต่เซตแรก
ไอ้เหี้ย กูเล่นกับกูเล่นมานานแล้วนะเว้ยไอ้เหี้ยเซิร์ฟ แม่งไม่เอามาบวกกันบวกก็แบบว่า มุมอ่ะมึงเข้าใจปะ มุมแบบมุมอ่ะมันไม่ได้วัดอ่ะ ไม่ได้วัดอ่ะกูอ่ะ ดันกูก็ต้องดันขึ้นไปหาเงี้ยโอ้โหเดี๋ยวจะเชื่อ ปืนไม่ตรง เอาแล้วใครตั้งโล่ควยอะไรวะเนี่ย เอา มาดิ มาดิกูสู้ มึงมาดิ มันต้องอย่างนี้เว้ย มันต้องอย่างนี้ ปืนมันไม่ตรงอ่ะ แบบกระจายแบบกระจายมาก แต่ความกระจายเหลืออะไรมันศูนย์ด้วยทุกคน เนี่ย เดี๋ยวมันเห็นกูละ เฮ้ย มาดิ วัดวะ
กำลังไปเพื่อน
โอ้ข่วยมันรอเพื่อนไอ้เหี้ย แล้วแม็กกูไม่มี ไป
โอ้เพื่อนกูโทษว่ะเพื่อน
โอ้ปืน แป๊บแป๊บ
ไอ้ปืนพันคุยวัดพี่โทษว่ะ
มา พร้อมละมา
เอาเลยครับ เดี๋ยวครับพี่เด้พี่เกิร์
ไป <coughs> ไอ้เหี้ยคือมันไม่วัดอะกูไอ้เหี้ยคือกูงงมากเลย ก็มันจะวัดอะคือมันมัน มันรู้มือว่าชนหนึ่งหนึ่งมันไม่ไหว โอ้โห ไอ้เหี้ย เป้ากูกลางหัว ตาย ลูกกระสุนถากกระบาล มาไอ้ดำ ตาย
โอ้ยเฮียอีกแล้วโอ้มึงเอาไปเก็บดิ
มาเลย
กระจอกอะ
ไอ้เฮียเล่นซะแบบไม่ดูสภาพคนในเซิร์ฟอะ
เอ้าไอ้เหี้ยนี่กู
ไม่หยุดโซน
กูเอาของของพวกมึงมานะเนี่ย กูเอาของพวกมึงมานะเนี่ยไม่ใช่ว่าอะไรนะเนี่ยกูเอาของพวกมึงมาเล่นด้วยซ้ำนะเนี่ย กูเล่นก็เล่นของธรรมดานะเนี่ย บอก เล่นไม่ดูของคนในเซิร์ฟไอ้เหี้ยเอาจริงๆปะคือมันแบบ ไม่มีอะไรเลยกูถามจริงเหอะ
ฮัลโหลครับหาตี้ครับ
เอาตัวเปล่าวิ่งขึ้นมากันตลอด
อย่าตบได้ป่ะพี่
ตัวของตลอด
ไม่ไม่ไม่ขอลาบูบูชั้นหนึ่งเล่นดีเล่นเล่นด้วยดิ
เหลือเหลือแค่สองเซตเนี่ยพี่เอ้ย
เนี่ยมึงดูดิ ไม่ได้เอาอะไรมาเลย
เอามายืมยืมหน่อยยืมหน่อยก็ได้มา เดี๋ยวคืน
เฮียสองเซตนั่งกูก็เสียเพราะมึงเนี่ยมึงรู้ป่ะเนี่ย
เดี๋ยวเราเก็บของเนี่ยนี่เรามีอันนี้
ไอ้เหี้ย ขอเซตกูอีก
มีเพื่อนมีป่ะมีให้ยืมป่ะ
เอาจริงๆนะตั้งแต่ตอนแรกเลยคือ ไอ เขาเรียกอะไรวะ ไอมือผีอะทุกคน ว่าเอามาตบไงคือผมไม่เข้าใจเลย เอามาตบกูคือห้าร้อยกูเอาออกตั้งแต่ต้นคลิป ไอ้เหี้ย
ไม่มีใครมาลาบูบูเลย
คือห้าสิบอะห้าสิบกูเล่นใช่ปะ
เอาลาบูบูใช้มึง
กูเล่นห้าสิบก่อนแล้วก็กูก็ไปเล่นห้าร้อยเล่นห้าร้อยปุ๊บแล้วมึงก็เอามาตบกูแบบเนี้ยทั้งๆที่กูยังไม่ได้เล่นอะไรเลย
เดี๋ยวพี่เอาลาบูบูมาเช็ดดูดิ
พอกูเอาพันมามึงก็ไม่เล่นกับกูกูงงนะเว้ย
มีปะ
ของขนาดนี้ยังไม่มีเลย
เฮ้ย
ไม่อยากจะไปขึ้นไปเล่นดีๆกับเขาแต่กูไม่มีเพชรไง
เนี่ยนะ
หาตีครับ
คือกูมา โอ้ยไอ้เหี้ย กูต้องดันมาหาไม่ใช่อะไร งง แต่แนวนี้เล่นยากจริง แป๊บแป๊บโดนตบอะกูบอกเลย
หาตีครับ หาตี
เล่นตามมีตามเกิดวะ ได้บวกไม่กี่ช็อตเองมั้ง
เฮ้ยเกมเกมหาหน่อยเกม
ระวังนะเพื่อนระวังระวัง
เดี๋ยวที่
ไปดูดไปมาวะไอ้
แบบ
อาตี้ใครตี้บ้าง
ไม่ลงมาหากูจริงดิวะเหี้ย
นะนะ
นี่กูมาคนเดียวเฮ้ย
ฮัลโหลฮัลโหลจอห์นวิกมีปืนมีปืนสองร้อยหกกระบอกปะ
ต้องซูมยิงว่ะปืนถึงจะตรง
ยืมไม่ดิ จอห์นวิก
ใครไปเล่นเซิร์ฟนี้ก็ต้องซูมนะครับทุกคนแบบปืนบางปืน
หาตีครับหาตี
เหี้ยพี่หลอกไอ้สัสไปละไอ้เหี้ย
เราไปเก็บของกัน ที่เรายิงได้ เดี๋ยวชนเลยทุกคน โอ้ยมันไม่นิ่งวะ มา
เดี๋ยวมาแล้วเพื่อน
ไอ้เหี้ยกูนึกว่าอยู่หลังตู้ ไม่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ โอ้เหี้ยอะไรวะน่ะ ก้อนเหี้ยอะไรวะ โอ้เอาอะไรไหวเนี่ย โอ้โหฮะ
เดี๋ยวเพื่อน
โอ้ยมุมบันไดมึงก็เอากูเนาะไอ้เหี้ยเอ้ย หัวเริ่มร้อนเลยจริงจริงจริงจังเลยไอ้เหี้ยหัวกูจริงจังเลยกูหัวร้อนแล้วเนี่ยตอนเนี้ยไอ้เหี้ยคือมันโอ้ย
โดดน้ำโอ้โหเหี้ย มึงโดดแล้วกูใจหายแวบไอ้เหี้ย
มา
หน้ามึงอ่ะหน้ามึงอ่ะ
มากูจัดนี้เลย ไอ้เหี้ย มา มึงเป็นสตีนกูดียักใช่ไหม จัดให้เต็มระบบเลย งานเนี้ย เต็มระบบ มาจบ โอ ซี โอ้ย กูว่าพวกนี้พูดแน่เลย
ไอ้เพื่อนกูมีข่าวดีบอกเพื่อนสามพันขึ้นเพื่อนสามพันขึ้น
ดูดิ
ใช่หรอ
เออสมมติที่กูพลาดขึ้น
เอ้ย โอ้
นี่ไงเชื่อกูยังล่ะ
ไปครับ เก็บครับ เก็บเลยกูเก็บเลยกูไม่เล่นแล้วไอ้
ไอ้เหี้ย
ใช้เปลี่ยนไปเรียนเนอะ
ไหนพวกรีวิวเอ้ยไม่ใช่ไอ้พวกไอ้
เอาเลย
มาตบกูตั้งแต่ต้นคลิปอ่ะ
เอาเลยไปเลย เอาเลย
ไอ้เหี้ยเอาจริงๆเหอะ มึงจะเอากูอย่างเดียวเนาะ
เอาเลย
เอาเป็นว่ากูรีวิวแล้วกันเออตามนี้นะครับทุกคนไอ้เหี้ย
ไอ้คนตกอ่ะ
ผมไม่มีใครออกเลยหรอ
ออกก็ตายอ่ะ
ไอ้เฮียตีตบมันเร็ว
ไอ้เหี้ย
ตบมึงตบมันดิมึงตบมันดิมึงมึงตบตบกูอ่ะตบมัน
เออตบตบเขาไปเรื่อยแล้วกูเล่นไงน่ะ
เนี่ยเกี่ยวเลย
อ่ะกูห้าร้อยมามึงยังไม่ให้กูเล่นเลยไอ้เหี้ยเอามือผีมาฟันกู ไอ้เหี้ย รีวิวมือผีเลยแล้วกันเออตีแล้วมันเป็นไฟอย่างงี้เด้อประมาณนี้นะทุกคน ประมาณนี้นะครับ
ทำไมเราไม่ลงสามพันก็เหลืออะไร
สามพันขึ้น
ไม่ไม่มีอะไรมากนะ
สามพันอยู่
ก็ตามนี้เลยแม่ง เอฟเฟกต์อลังการเวอร์วังมากบอกเลย เนี่ยเนี่ยเห็นปะมีเหรอ มีเหรอ จะเอาใช่ปะ เอาไหม
แอบบวกแอบบวก แอบตู้ดิอะไร
มันก็อยู่หน้าโซนนะทุกคนมันมันไม่เล่นไหม
ไม่มีเหมือนกัน มีแค่ห้าสิบนี่
ประมาณนี้แล้วกัน ผมน่าเล่นมานานละไอ้เหี้ยหัวร้อนจริงๆนะเว้ยทุกคนแม่ง มันตุ๊ดอ่ะ
Forget what they doing, keep on.